โอเค ข้อนี้นะครับ <coughs> มีสมการมาให้ 1 2 3 4 นะครับ มันทำให้เราชวนคิดได้ว่ามันเป็นสมการ 4 ตัวแปร 4 สมการเนาะ มี A มี B มี C มี D นะครับ มี A B C D 4 ตัวแปร ก็ตามหลักแล้วก็ต้องใช้ 4 สมการก็เขาเรียกอะไรครับ ก็ตามหลักการนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาเรียกว่าระบบสมการเนาะ สมการ ซึ่งโอ้เด็กป .6 จะทำอันนี้ได้ยังไงเนาะก็สนับสนุนก็เห็นด้วยแล้วนะครับว่าเด็กป .6 ก็ไม่น่าจะทำได้ครับสมการ 4 ตัวแปรนะครับ แต่อันเนี้ยนะครับเป็น 4 ตัวแปรจริง แต่มันมีเขาเรียกอะไรครับ จุดอ่อนของระบบอยู่ข้อหนึ่งก็คืออันนี้ครับเราสามารถหา d dog ได้ก่อนนะครับอ่ะตั้งชื่อก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ชื่อ 1 อันนี้ชื่อ 2 อันนี้ชื่อ 3 อันนี้ชื่อ 4 นะครับ จะได้เรียกมันมาแก้ถูกนะครับ ครูเรียก 1 มาก่อนเอ้ยเอาครูเรียก 3 มาก่อน จาก 3 นะ อ้างอิงจาก 3 จาก 3 เนี่ยd อ่ะ แก้สมการเลยแล้วกัน ย้ายไปหารนะครับ d เท่ากับ c ส่วน c ก็เท่ากับ1ได้มาแล้ว d เท่ากับ 1 นะครับ ก็แทนในไหนไม่รู้ว่ามันต้องแทนในไหนได้แน่ๆ เพราะว่ามันได้แล้วมันต้องแทนอยู่แล้วนะครับ แทนใน c เอา d เท่ากับ 1 นะเขียนเสริมหน่อยก็ได้ d เท่า 1 แทนใน 4 นะ เพราะ 4 มี d ไงนะครับ มันมี d นะครับนั้นจะได้ว่า 1 บวก 9 เท่ากับ a งั้นได้มา 2 ตัวแล้ว a เท่ากับ 10 เนาะนะครับ นี่นะ นี่นะนะครับ ก็ต้องเอาไปแทนต่อแหละนะครับ a ไปแทนในไหนดี a ไปแทนใน 1อ่ะ เอา a เท่ากับ 10 เนาะ แทนใน 1 นะครับนะแทนใน 1 นี้นะนะครับ ก็จะได้ 10 ส่วน b 10 ส่วน b เท่ากับ 2 นะครับ วิธีการแก้เนาะก็เอา b ขึ้นไปข้างบน แล้วเอา 2 กลับมาข้างล่างก็ได้เป็น b เท่ากับ 10 ส่วน 2 เนาะ ไว้ง่ายเอา 2 กับ b อะ สลับกัน นะครับ ก็ได้เท่ากับ 5 นะครับ หรือใครบางคนอาจจะใช้อย่างนี้ก็ได้นะ ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ จากตรงนี้นะ สลับล่างบนกัน เพราะเราไม่อยากให้ตัวแปรอยู่ด้านล่างก็ได้เป็น b ส่วน 10 ส่วนฝั่งขวาก็สลับเหมือนกัน 2 คืออะไร 2 คือ2ส่วน 1 ก็สลับเป็น1ส่วน 2 แล้วก็แก้สมการปกติเนาะย้ายข้างกับเครื่องหมายเนาะ b เท่ากับ1ส่วน2คูณ10 ก็ได้ 5 เหมือนกันเนาะชอบแบบไหนเอาแบบนั้นนะครับ อ่ะณตอนนี้ได้มาแล้ว b เท่ากับ 5 นะครับ a b c d นะครับ a b c d a b เหลือ c นะครับ เหลือ c c ไปแทนไหนไหนดี ก็ใน 2 นั่นแหละ เหลืออันเดียวเนาะ เอา b เท่ากับ 5 แทนใน 2 นะครับ อย่าขี้เกียจเขียนวิธีทำนะ เพราะว่า เขาน่าจะตรวจวิธีทำเลยแหละนะครับ 5 บวก c เท่ากับ 8 งั้น c เท่ากับ 3 นะครับ ได้ครบหมดแล้ว ทีนี้ก็เอามาประกอบร่างในนี้นะ ครับ อ่ะครูขี้เกียจเขียนอ่ะครูตั้งชื่อมันเป็น 5 แล้วกัน จาก 5 นะครับ เนาะก็ได้เป็นเท่ากับ 4 คูณ 10 บวก 2 2b b คือ 5 นะครับ เงียบเลย ส่วน 5 ครับ c ลบ d เนาะ c เป็นเท่าไหร่ 3 d dog เป็นอะไร d dog เป็น 1ครบไหมเนี่ย 10 ครูเช็คก่อน เดี๋ยวผิด b เป็น อะไรวะ b เป็น 5 โอเค c เป็น 3 นะครับ แล้วก็ d dog เป็น 1 โอเค นะครับอ่ะคำนวณ 40 บวกกับ 10 นะครับ ส่วนด้วย 10 50 ส่วน 10 เท่ากับ 5 ตอบ 5 ครับ จบ